มาปิดท้ายกันด้วยหนังสือที่จะชวนคุณไปทำงานฝีมือแบบกิ๊บเก๋นะคะ ด้วยดีไซน์สมัยใหม่ไม่ซ้ำใครค่ะ กับโครเชต์ปกหนังสือแสนสวยนะคะ ซึ่งจะช่วยเติมคุณค่าให้หนังสือเล่มโปรดด้วยปกสวยๆที่คุณถักเองค่ะ โครเชต์ปกหนังสือแสนสวย คู่มือการถักปกหนังสือด้วยโครเชต์ที่มีสีสัน วิธีการถักและเทคนิคดีๆมากมาย เพื่อให้คุณได้ใช้เวลาว่างลองมาถักโครเชต์เป็นงานอดิเรกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปกหนังสือแบบไหน ดีไซน์ไหน คู่มือเล่มนี้ก็มีไอเดียเก๋ๆมาแนะนำค่ะ เช่น ปกหนังสือวรรณกรรม หนังสือสารคดี หนังสือวิชาการ หนังสือการ์ตูน หนังสือธรรมะหรือจะหนังสือนิยายก็มีดีไซน์ไม่ซ้ำใคร และถ้าคุณเพิ่งจะหัดเรียนถักโครเชต์เป็นครั้งแรก เขาก็มีพื้นฐานเบื้องต้นมาสอนคุณด้วยค่ะ ซึ่งรับรองว่าเล่มนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับการถักโครเชต์มาสอนอย่างละเอียด ให้คุณได้ถักลวดลายบนปกหนังสือเพื่อใช้เป็นของขวัญ หรือมอบให้กับคนสำคัญในวันพิเศษก็เก๋กูดไปอีกแบบละค่ะ